สวัสดีค่ะพีทนะคะ ก็ หนูเป็นคริสเตียนมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ ก็คือจำความได้ก็อยู่ในโบสถ์โตในโบสถ์เนี้ยค่ะ แล้วทีนี้มีโอกาสได้ คุณแม่ค่ะ ก็คือได้ไปฟัง คลิปคำพยานของ วิดีโอในใน YouTube อะค่ะ เป็นของอาจารย์หมอวรุณแล้ว คุณแม่ก็ศึกษาเรื่องไฟมานานมากเนี่ยค่ะ แต่คือตัวหนูอะหนูเชื่อ พระเจ้ามาตั้งแต่เด็กหนูก็รู้สึกว่า ไฟคืออะไร แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอะเราต่อต้านเรื่องนี้อะค่ะ เรารู้สึกว่ามันผิดจากสิ่งที่เราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กแบบผิดจากความเชื่อเดิมเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าเออแม่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ย รู้สึกว่าไม่รู้สึกความสัมพันธ์ในครอบครัวมันก็น้อยลงไปเรื่อยๆ เราเริ่มเราเริ่มไม่ค่อยปรึกษาเขา เพราะเรารู้สึกว่าเขาเริ่มเชื่อในสิ่งที่เราเราว่ามันผิดอะค่ะ แต่ว่าวันก็จะมีงานฟื้นฟูที่เซ็นทรัลเวสเกตอะค่ะ ก็คือแม่ก็จะแม่บอกว่าให้เราพาไปหน่อยอะไรเงี้ย ตอนนั้นเราคิดในใจว่าแบบทำไมต้องไปทำไมเราต้องไปที่ที่เรารู้สึกว่ามันผิดแล้วก็มันขัดแย้งกับความเชื่อเดิมเราเนี้ยค่ะ ทีนี้วันเราก็รับปากกับแม่ไปว่าเราเราจะพาแม่ไปอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้ววันนั้นอยู่ดีๆแม่ก็บอกว่าแม่ไปไม่ได้แม่รู้สึกไม่ค่อยสบายเงี้ยเราก็เออเราก็ดีใจมากที่เราไม่ต้องไปงานฟื้นฟูนั้น แต่วันนั้นเหมือนพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเร้าใจเราบอกว่าให้ลองไปดูอะไรเงี้ยหนูก็งงว่าหนูจะไปทำไมในเมื่อหนูไม่เชื่ออะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าหนูก็ทำเชื่อแล้วก็ลองทำตามเสียงที่แบบมันขึ้นมาในใจเงี้ยหนูก็ถามพระเจ้าว่าเออถ้าหนูตื่นหนูจะไปนะเขาขอให้หนูตื่นแล้วกันเลยนะคะวันนั้นหนูก็เด้งขึ้นมาตอนตีห้าแล้วแบบแต่งตัวแล้วก็ไปเซ็นทรัลเวสเกตไปคนเดียวค่ะแล้วก็นั่งอยู่หลังสุดของห้องประชุมค่ะก็เขาก็มีการนมัสการมีการสอนเนี่ยหนูก็ก็เหมือนโบสถ์ทั่วไปนะตอนนั้นหนูก็คิดว่าเออเสร็จแล้วเดี๋ยวก็คงกลับอย่างเงี้ยค่ะระหว่างที่อาจารย์หมอเรียกเรียกผู้นำไปรับไฟข้างหน้าค่ะแล้วตอนนั้นคนก็ทยอยออกไปต่อแถวรับไฟหนูก็เออคิดว่าจะกลับอยู่ดีๆช่วงที่เขาวางมือผู้นำหนูก็ร้องไห้ก็ร้องไห้ไม่หยุดอยู่เกือบยี่สิบนาทีอะค่ะหนูก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราแต่ว่าตอนนั้นอะรู้สึกมันตื้นตันใจแต่แบบ ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่ะพยายามพยายามหยุดร้องไห้เพราะว่าอายคนเนี่ยเพราะว่าแบบเราร้องไห้แบบตาแดงแล้วก็ร้องไม่หยุดหนูก็ หันจนแบบจนหนูหันไปถามป้าคนข้างว่าแบบว่าเออหนูเป็นอะไรคะหนูร้องไห้ไม่หยุดเลยเกือบยี่สิบนาทีเนี่ยป้าเขาพูดคำเดียวขึ้นมาว่าไปต่อแถวรับไฟด้วยกันไหมอะไรเงี้ยค่ะหนูก็คิดว่าเออที่แห่งเนี้ยมีการทรงสถิตอยู่หนูหนูสัมผัสได้อย่างนั้นหนูก็เลยพระเจ้านั้นหนูจะลองไปรับไฟดูนะอะไรเงี้ยหนูไม่รู้ว่ามันถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยแต่ขอให้แบบพระเจ้าเปิดเผยสิ่งเหตุการณ์พวกนี้ที่แบบเราเคยสงสัยมาตลอดเนี่ยค่ะ ตอนนั้นก็ไปต่อแถวแต่ก็ยังไม่กล้าโทรบอกแม่กลัวแบบเสียหน้าเพราะว่าเราต่อต้านมาตลอด <laughs> เราแบบแต่ตอนนั้นเรารู้สึกแล้วว่ามันแบบว่าไฟพระวิญญาณมีจริงเนี่ยค่ะก็ไปต่อต่อแถวรับไฟ แล้วหนูอ่ะไม่เคยฟังคำพยานเลยไม่เคยฟังวิดีโออะไรเลยเกี่ยวกับการรับไฟก็ไม่รู้ว่าเขานอนลงไปทำไมเขาเขาทำอะไรกันแล้วแบบ คนชุดแรกๆค่ะที่เขารับไฟอะค่ะเขายังไม่ตื่นเลย หนูก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นหนูก็หนูเข้าไปหนูจะหลับนานไหมหนูก็ตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้กลัวแบบกลัวหลับยาวเนี่ยเพราะเราเองเราก็ไม่รู้เรื่องนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเข้าไปในฮอลล์เนี่ยค่ะอาจารย์อาจารย์หมอมาวางมือให้เนี่ยค่ะหนูก็อธิษฐานถามพระเจ้าอีกครั้งว่าถ้าเป็นของจริงถ้าไฟเป็นของจริงขอพระเจ้าสำแดงกับหนู ก็เกิดการอัศจรรย์ตรงที่เราเรามีความรู้สึกว่าเราล้มก่อนที่อาจารย์หมอจะแตะอะค่ะแล้วตอนนั้นหนูก็ร้องไห้ออกมาแล้วหนูก็ ขอโทษพระเจ้าว่าแบบเออเราต่อต้านมาตลอดจนกระทั่งวันนี้พระเจ้าก็ทรงนำให้เรามามาพบกับความจริงเนี่ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากหนุนใจว่าไฟของพระวิญญาณมีจริงค่ะแล้วก็ ก็ขอบคุณพระเจ้าหลังจากนั้นหนูรับไฟก็ผ่านมาปีหนึ่งอะค่ะกว่าหนูจะได้มาผูกพันตัวที่เนี่ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ